สวัสดีครับโครงการปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ไว้เป็นอาหารกลางวันของนักเรียนนะครับของโรงเรียนนะครับ ก็จะมีปลูกผักนะครับตอนนี้หมดรุ่นไปแล้วนะครับเปิดเทอมใหม่ก็จะลงรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ได้พันธุ์ปลาดุกมานะครับ500ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อย พันธุ์ปลาดุกลงไป นะครับแล้วก็เอาจอกเอาแหนมาใส่นะครับอันนี้ก็ มี2บ่อนะครับ แล้วตอนนี้กำลังจะทำเล้าไก่นะครับทำหลังคาข้างบนนะครับ อันนี้เป็นหัวอาหารของปลาดุกนะครับกับของไก่นะครับได้ไก่ไข่นะครับไก่ไข่แม่สาวมานะครับทั้งหมด20ตัว นะครับ ทั้งหมด20ตัว นะครับเดี๋ยวเราจะทำ เล้านะครับ โอ้ รอสักนิดนะลูกนะ รอสักนิดสังกะสีเก่านะครับที่รื้อออก สังกะสีเก่าไม้เก่านะครับ มาประยุกต์ทำครับ แบบพอเพียงนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ซุ้มนี้ก็จะมีทั้ง เล้าไก่มีทั้งปลาดุกมีทั้งปลูกผักนะครับ ก็ ทำรอบรั้วขอบชิดนะครับเพราะว่าป้องกัน สุนัขเข้ามานะครับก็จะมีประตูเปิดปิด ทำให้มิดชิดนิดนึงนะครับ เอา เป็นรูปเป็นร่างแล้วบาดนี้ ไก่เดี๋ยวก็ได้บ้านลูกเอ้ย หลังคาเรียบร้อยแล้วสังกะสีเก่า มาประยุกต์เอา อันนี้ก็โครงเหล็กเก่า ขาดบ้างเข้าสนิมบ้าง เอาปล่อยได้ทีนี้ ในบ้านใหม่แล้วลูก บ้านแบบประหยัดแบบเอาของเท่าที่มีทำ เอาเดินได้บ้านนี้ ฝุ่น ไก่ไข่ ไก่แม่สาวไข่ เอาออกมา โอ้ตัวใหญ่ๆด้วยนี่ พร้อมไข่ได้เลยนี่
พอดี20ตัวข้อกระดาษนี่แหละ
พอดีพอดี มาซื้อแกบ โรงสี
พอไม่ขายใช่ไหม
อันนี้เขากรอกไว้ขายมาซื้อแกบโรงสีครับ ไป ปูพื้นของเล้าไก่ นะครับ โรงสีใหญ่ในอำเภอสูงเนินนะครับ อันนี้แกบที่ออกจากโรงสีนะครับ เขาก็จะกรอกไว้ขายก็จะมีลูกค้ามาซื้อนะครับ เราก็มาซื้อเขาเขาก็ให้กรอกเองเขาไม่มีคนงาน นะครับ มาซื้อที่ ใส่น้ำให้ไก่เอาแบบไหนเนี่ย เอาแบบเล็กหรือแบบใหญ่นี่ อันนี้แม่นบ่นี่
ครับ
แบบใหญ่นี่89 บาท เอาแบบใหญ่เนาะ ได้เป็น2ขนาดนะครับ ที่ให้อาหาร ให้น้ำไก่ครับ เอา2ขนาด
อันนี้ ใส่เขาเนี่ย
ใส่
ใส่หัวอาหารเนี่ย
ใส่อาหารอันนึง
อันนั้นใส่น้ำ
ใส่น้ำอันนึงเนาะ
อันนี้พอ อันนี้อันนึงอันนี้หัวอาหาร
นี่นะ เอา2อย่าง2อันพอเนาะ
อันน้ำคุณน้อยนี่ โอ้เสียงเลย อันนี้หัวอาหารหัวอาหารอันเดียวเนาะ หัวอาหารอันเดียวเพราะมันกินแบ่งกันกินหรอกน้ำมาสองอัน
โอเค
อันนี้เอาน้อยพ่ออันนี้พ่อสองเลย
โอเคได้
ภูเขาปล่อยไปดูนะภูเขาปล่อยภูเขาไปดึกเว้ยจ้ะ
<laughs>
โอ้ยปลาดุกจะตายแล้วปล่อย
ได้แกบแล้วได้ที่ใส่หัวอาหารได้ที่ใส่อันนี้เรียบร้อยละ มามุมนี่อันนึง หิวเลยเนี่ยนี่ เอาหัวอาหารมา
เดี๋ยวแฟนเนาะผมจะเขาเพื่อน แฟนหมดเลย เดี๋ยวนี้เคลียร์ใจ
เอามันหิวน้ำเนี่ยมันไม่ได้กินน้ำหมดวันเนาะลูกเอ้ย <laughs> เรียบร้อยทีนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว ได้แกบมาใส่เรียบร้อยมีน้ำ มีกระบะให้หัวอาหารเรียบร้อยนะครับ พร้อมไข่ให้กินนะครับเรียบร้อยแล้วเล้าไก่ของเรานะครับ